วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของหินนะครับ ซึ่งเรื่องของหินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพบเจอกันเกือบทุกวันเลยนะฮะ เราก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของหินว่าหินในโลกนี้เนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่แค่สามชนิดเท่านั้นเองนะฮะ แบ่งกันใหญ่ๆก็คือ หินอัคนี อย่างที่สองก็คือหินชั้นหรือหินตะกอนนะครับ อันที่สามก็คือหินแปร เรามาดูกันที่อย่างแรกก่อนเลยก็คือหินอัคนีนะฮะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า igneous rock นะฮะ เกิดจากหินหลอมเหลวนะฮะที่อยู่ใต้โลกนะฮะ ก็คือลาวานั่นเองนะครับ แทรกตัวดันขึ้นมาแล้วก็ตกผลึกแข็งตัวเป็นแผ่นนะฮะ ที่ผิวโลกนะครับ โดยหินอัคนีเนี่ยเราก็จะแบ่งออกได้เป็นสองชนิดด้วยกันนะฮะ ก็คืออย่างแรกก็คือ หินอัคนีแทรกซ้อนนะครับ หรือ intrusive igneous rock ซึ่งเกิดจากการเย็นตัวอย่างช้าๆของลาวาใต้เปลือกโลกนะฮะ ก็อย่างเช่น หินแกรนิต นี่นะฮะ หินแกรนิตก็มีลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือหินดิโอไรต์นะฮะ หินดิโอไรต์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็หินแกบโบร หินแกบโบรก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ หินแกบโบร ส่วนหินอัคนีอย่างที่สองนะฮะ ก็คือหินอัคนีพุ <laughs> ก็คือมันปะทุขึ้นมาบนเปลือกโลกนะฮะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า extrusive igneous rock นะฮะ หรือชื่ออย่างหนึ่งก็คือหินภูเขาไฟนะฮะ ที่ผมเอามาใส่บ่อปลานั่นแหละฮะ เกิดจากการเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วของลาวาที่ดันตัวออกมานอกผิวโลก อย่างเช่นหินบาซอลต์นะฮะ บาซอลต์ หินบาซอลต์ก็มีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หินแอนดิไซต์ หินแอนดิไซต์ก็อย่างนี้นะครับ หรือหินไรโอไลต์นะ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ไรโอไลต์นะครับ หินอย่างที่สองก็คือหินชั้นหรือหินตะกอนนั่นเองนะฮะ ก็คำนิยามก็คือหินที่เกิดจากการทับถม แล้วก็สะสมของตะกอนต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหินอย่างอื่นนะฮะ พวกแร่ พวกกรวดหินดินทราย หรือว่าพวกเปลือกหอยนะฮะ โดยที่อาจจะทับถมกันใต้ทะเลหรือเกิดจากแม่น้ำเนี่ยฮะ ชะล้างมาเป็นโคลนนะฮะ แล้วก็ทับถมเป็นล้านๆปีนะฮะ แล้วก็แข็งกลายเป็นหินนะฮะ ในแอ่งสะสม โดยตัวหินอย่างนี้เนี่ยนะฮะ มันก็สามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดใหญ่ๆนะฮะ ก็คือหินชั้นที่เป็นเนื้อผสมนะฮะ Clastic Sedimentary Rock นะฮะ ก็คือเป็นหินชั้นที่เนื้อเดิมของตะกอนเนี่ยนะฮะ พวกกรวดหินดินทรายนะฮะยังอยู่ในสภาพที่บอกได้ว่ามาจากหินอะไร อย่างเช่นหินทรายนะหรือ sandstone นะฮะ หินดินดานหรือหินกรวดนะฮะเป็นต้น อย่างที่สองก็คือหินเนื้อประสานนะฮะก็คือ non-clastic sedimentary rock นะฮะ ก็คือเกิดจากการตกผลึกทางเคมีหรือว่า สิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็ประสานกันแน่นเลยอย่างเช่นพวกเปลือกหอยนะฮะพอมาอัดกันแน่นๆเนี่ยภาษาไทยนี่เขาเรียกว่าหินปูนนะฮะหรือ limestone นะฮะเวลาเราดูหนังนะฮะว่ามีภูเขาหินปูนนะฮะก็คือเป็นภูเขาที่เกิดจากหินที่เกิดจากการสะสมตัวของเปลือกหอยนั่นเองแต่ว่าไปเขี่ยๆดูมันก็บอกไม่ได้แล้วว่าเป็นเปลือกหอยนะฮะแต่ว่าจริงๆมันมาจากเปลือกหอยนั่นเองนะครับ หรืออย่างก็คือหินเชิร์ตนะฮะหรือเกลือหินแล้วก็ถ่านหินเป็นต้นนะครับ ต่อมานะฮะ ก็มาดูหินอย่างที่สามก็คือหินแปรนะฮะ ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า metamorphic rock นะฮะ ก็คือก็เป็นหินหินเนี่ยแหละฮะแต่ว่าโดนความร้อนใต้เปลือกโลกนะฮะ ก็คือทั้งความร้อนทั้งความดันนะอัดกันเข้าไปนะครับก็จนทำให้เนื้อหินแล้วก็แร่ต่างๆในหินเนี่ยมีโครงสร้างที่เปลี่ยนไปจากของเดิมก็คือหินเนี่ยมันแปรสภาพนะ ก็คือมันแปรจากหินธรรมดาธรรมดาเนี่ยอาจจะแปรสภาพเป็นชั้นๆนะฮะหรือว่าเป็นลักษณะอย่างอื่นนะครับโดยแบ่งเป็นสองแบบก็คือ การแปรสภาพบริเวณไพศาลฮะหรือ regional metamorphism นะฮะ เกิดเป็นบริเวณกว้างนะฮะเนื่องจากความร้อนแล้วก็ความดันทำให้เกิดแร่หรือผลึกใหม่เกิดขึ้นมีการจัดเรียงของแร่ใหม่แล้วก็แสดงริ้วขนาน อันเนื่องมาจากแร่เดิมเนี่ยถูกบีบอัดจนเรียงตัวเป็นแนวขนานกันนะฮะอย่างเช่นหินไนส์หิน ชีสหินชนวนเป็นต้นนะฮะ อย่างที่สองก็คือหินที่เกิดจากการแปรสภาพสัมผัสนะฮะภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า contact metamorphism นะฮะ เกิดจากการแปรสภาพโดยความร้อนแล้วก็ปฏิกิริยาทางเคมีของสารละลายที่ขึ้นมาพร้อมกับลาวานะฮะ มาสัมผัสกับหินท้องที่นะฮะก็คืออาจจะไม่ได้เกิดจากความดันมากนักนะฮะเกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้ได้แร่บางส่วนหรือแร่ใหม่นะฮะแทนที่ในหินเดิม หินพวกนี้เนี่ยก็จะไม่มีริ้วขนานนะก็อย่างเช่นหินอ่อนหรือที่เขาเรียกว่า marble นะฮะหรือหินควอตไซต์เป็นต้นนะครับก็สรุปนะครับหินเนี่ยฮะก็มีสามแบบนะฮะอย่างแรกก็คือหินที่เกิดขึ้นมาจากลาวานะเกิดจากความร้อน เกิดจากหินหลอมเหลวนะอันนี้เขาจะรวมเรียกว่าหินอัคนีอันที่สองก็คือพวกหินที่เกิดจากการสะสมนะ sedimentary rock นะครับ อันที่สามก็คือหินที่มันแปรสภาพเนี่ยภาษาไทยก็จะเรียกว่าหินแปรภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า metamorphic rock นะครับแล้วก็ให้ทราบกันว่ามันมีสามประเภทใหญ่ๆเท่านั้นเองคราวนี้พวกถนนเนี่ยมันใช่หินหรือเปล่าถ้าโหถนนนี่นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคอนกรีตนะฮะคอนกรีตก็เกิดจาก ซีเมนต์นะฮะซีเมนต์เนี่ยนะฮะนำมาทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็พวกเศษหินเศษทรายอะไรพวกนี้นะครับ มาผสมกันแล้วมันก็แข็งตัวกลายเป็นวัสดุใหม่ที่เรียกว่าคอนกรีตคราวนี้เราก็มาดูกันว่าไอ้ซีเมนต์นี่นะฮะมันเกิดจากอะไรนะฮะซีเมนต์นี่ก็เกิดจาก การนำ limestone นะฮะที่เกิดจากการสะสมของเปลือกหอยเนี่ยนะครับเอามาเผานะฮะกับซิลิคอนออกไซด์นะฮะซิลิคอนออกไซด์ นะมาเผาที่ความร้อนสูงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียสนะฮะแล้วมันนำมาบดนะฮะพอบดปั๊บมันก็จะได้วัสดุชนิดใหม่นะฮะเขาเรียกกันว่าซีเมนต์ซึ่งสีของซีเมนต์นี่นะฮะ ถ้าเกิดกำหนดสัดส่วนของสารเคมีบางชนิดดีๆนะฮะมันจะได้สีที่เหมือนกับหินของเอ่อ เมืองพอร์ตแลนด์เลยนะฮะเขาก็เลยเรียกว่าซีเมนต์พอร์ตแลนด์นะครับ ไอ้พอร์ตแลนด์ซีเมนต์เนี่ยสีมันก็จะเทาๆก็เหมือนกับเวลาเราสร้างบ้านหรือทำถนนเนี่ยนะฮะอยู่เป็นถุงๆเนี่ยนะฮะ ก็มันเป็นสูตรที่เขา ใช้ผสมกันเพื่อที่จะสร้างคอนกรีตนะครับ คราวนี้พอผงซีเมนต์เนี่ยนะฮะมาถูกน้ำแล้วก็ผสมรวมกับพวกหิน พวกทรายแล้วก็เสริมเหล็กเข้าไปตรงกลางเนี่ยนะฮะก็จะได้อะไรที่มันเรียกว่าแข็งแรงมากๆมีทั้งความแข็งแล้วก็ความเหนียวนะของเหล็กที่อยู่ตรงกลางนะครับอ่านี่เขาเรียกว่าคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็มาใช้ในการสร้างพวก สิ่งปลูกสร้างนะสร้างตึกสร้างสะพานสร้างบ้านอะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะใช้คอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะ ก็จริงๆก็สร้างมาจากวัสดุธรรมชาตินั่นแหละเอามาเผาให้เกิด สารตัวใหม่แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้เวลาจะใช้ก็มาผสมน้ำก็เกิดปฏิกิริยาเคมีพอปล่อยให้แข็ง ก็กลายเป็นคอนกรีตนั่นเองซีเมนต์เนี่ยนะฮะที่ เปลี่ยนเป็นคอนกรีตนี่นะฮะมันเป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้เอามารวมกับหินนะฮะเพราะฉะนั้นหินตามธรรมชาติเนี่ยก็อย่างที่พูดให้ฟังตอนต้นนะฮะ ก็มีแค่สามชนิดเท่านั้นเองนะครับ ที่มาของเนื้อหาในวันนี้นะครับก็มาจากกรมทรัพยากรธรณีนะฮะเว็บไซต์ของเขาก็คือ map survey dot rid dot go dot th นะฮะ map survey dot rid dot go dot th นะฮะก็คือส่วนธรณีวิทยานะครับ โอเคก็มาพบกับผมใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ